เวลาผ่านไปแป๊บเดียวน้องไซลาสลูกชายของดิวอริสรากับสามีหนุ่มเซบาสเตียนลีก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วล่าสุดดิวก็ได้จัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้น้องไซลาสโดยการเนรมิตห้องกว้างให้กลายเป็นสวนสนุกของเด็กๆพร้อมกับเชิญเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการให้พาลูกๆมาร่วมสร้างสีสันให้กับงานอีกด้วยซึ่งภายในงานเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเด็กๆแต่ละคนได้มาเจอหน้ากันและเล่นกันอย่างสนุกสนานกันทีเดียว นอกจากนี้ในช่วงที่กำลังเป่าเค้กให้กับน้องไซลาสแม่ดิวยังได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการเรียกน้องเวทมนต์ลูกสาวของดีเจแมนพัฒนพลกับใบเตยสุธีวันขึ้นมาหน้าเวทีพร้อมกับยกเค้กมาอีกก้อนและร้องเพลงวันเกิดให้กับสาวน้อยเพื่อฉลองวันเกิดย้อนหลังให้น้องเวทมนต์ที่เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา งานนี้ทำเอาทุกคนที่มาร่วมงานต่างน้ำตาซึมไปตามๆกันทางด้านลุกส์ชาญวิทย์น้องชายของใบเตยได้โพสต์ภาพพร้อมคลิปอวยพรวันเกิดให้กับน้องไซลาสพร้อมทั้งเขียนขอบคุณดิวและเซบาสเตียนสำหรับเซอร์ไพรส์ให้น้องเวทมนต์ด้วย เอช บี ดี ทู Baby Silas ขอให้น้องไซลาสมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเติบโตเป็นเด็กดีเก่งๆเหมือนคุณพ่อคุณแม่นะครับและขอขอบคุณพี่ดิวพี่เซฟด้วยสำหรับเซอร์ไพรส์ที่มีให้น้องเวทมนต์มากๆขอบคุณจริงๆครับแอดดูอริสรา